มันก็จะมีความ เป็นใบผักนะครับผมที่เป็นผักก็คือเหมือนเป็นกากอาหารนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำ ผักเพื่อสุขภาพนะครับผมบำรุงลำไส้แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะครับผมหลายคนมีปัญหาท้องผูกนะครับ เมนูนี้สามารถช่วยคุณได้อย่างเช่นตัวผมเองนะครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่มีอาการท้องผูกบ่อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะประจำด้วยนะครับสำหรับเมนูที่ผมจะพาเพื่อนๆพาท่านผู้ชมมาทำในวันนี้ก็คือผักเป็ดนะครับผมเมนูผักเป็ดนี้ก็คือผมจะนำมาปั่นนะครับผมปั่นร่วมกับ วันนี้จะใช้เป็นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม วันนี้นี่นะครับผมเมนูก็จะมีผักเป็ดนะครับผมผักเป็ดนี่ก็จะมีความละม้ายคล้ายกับ watercress นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมคนละแบบกันนะครับผมผักเป็ดนี้สามารถปลูกใส่กระถางแล้วก็รดน้ำประจำสม่ำเสมอก็จะแตกยอดให้เราได้ทานได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนก็จะไปทำเป็นสลัดทำแซนด์วิชก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะครับผมทำได้เช่นเดียวกัน อ่ารสชาติของผักเป็ดเดี๋ยวผมทานให้ดูนะ อ่ารสชาติของผักเป็ดญี่ปุ่นนะครับผมก็จะมีความเป็น อ่า มีกลิ่นเหม็นเขียวนิดเดียวแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าอ่า texture ก็คือเป็นผักเหมือนผักสลัดนะครับแล้วก็รสชาติก็จะมีความเป็น ติดมีเค็มปลาแรมปลาแรมมานิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำมาปั่นนะครับผมใช้ร่วมกับ องุ่นวันนี้จะใช้เป็นองุ่นขาวแบบนี้นะครับผมไม่มีเมล็ดนะครับเพราะว่าเพิ่มความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ทำให้เราดื่มง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มะนาวหวานนะครับที่ผมใช้วันนี้มะนาวหวานนะครับผมมะนาวหวานนี่เอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าเป็นมะนาวหวานด้านในของมะนาวหวานเนี่ยนะครับเนื้อจะเป็นสีส้มคล้ายๆกับส้มเขียวหวานนะครับผมอ่าแต่ไม่เหมือนกับส้มจี๊ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นด้านในนะครับแล้วก็ใช้กับ น้ำผึ้งวันนี้นะครับผมเพื่อให้มีความติดหวานขึ้นมานิดนึงนะครับหวานๆเปรี้ยวๆเราจะได้ทานง่ายๆนะครับแล้วก็ อีกอย่างนะครับเพื่อนๆจะใช้โยเกิร์ตก็ได้แต่วันนี้ผมไม่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นน้ำเปล่าที่ต้มสุกแล้วเป็นส่วนผสมในการปั่นนะครับผมเดี๋ยวไปชมวิธีการปั่นของผมได้เลยนะครับ ทำไมถึงเรียกว่ามะนาวหวานข้างในเป็นยังไงนะครับผมเปิดออกมานะครับ นี่ด้านในของมะนาวหวานนะครับผมจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับลักษณะและกลิ่นก็เหมือนส้มเขียวหวานเลยนะครับผมแต่ว่าปลูกมาจากต้นมะนาวนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นไม่นานนี้นะครับผมแต่รสชาติก็จะไม่ได้หวานมากนะครับแต่ก็จะไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับผมง่ายๆคือเหมือนส้มเขียวหวานที่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ อ่านี่แหละครับผม อันนี้คือ มะนาวหวานนะครับ เราก็จะมานำผักเป็ดของเราใส่ในเครื่องปั่นเลยนะครับผม นี่นะครับ ใส่ในเครื่องปั่นไปเลยนะครับผม อันนี้ต้องขออนุญาตว่าไม่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าทำทานเองนะ หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นองุ่นขาวที่เราเตรียมไว้นะครับ ปริมาณมากน้อยขึ้นอยู่แต่ละคนที่ชอบเลยนะครับผม การทำแบบนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่เป็น ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ที่เราอยากจะทานนะครับผมตามด้วยอันนี้คือมะนาวหวานนะครับผม บีบน้ำมะนาวหวานลงไปเลยนะครับ มะนาวหวานก็จะให้กลิ่นเป็นส้มเขียวหวานนะครับผมแต่รสชาติก็จะเป็น มะนาวนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาวแป้นนะครับเพื่อความละมุนนะครับผมเราก็ต้องเติมเกลือลงไปนิดหน่อยปลายช้อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งนี้ก็แล้วแต่ความชอบว่าใครอยากชอบหวานมากหวานน้อยก็เติมไปแต่ว่าของผมไม่ชอบหวานมากนะครับผม ก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ และน้ำต้มสุกแล้วนะครับผม ประมาณหนึ่ง หนึ่งเกือบหนึ่งแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นเลยนะครับ ระยะเวลาในการปั่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าชอบให้ละเอียดมากหรือละเอียดน้อยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะนำผักเป็ดที่เราปั่นได้นี้นะครับผมมาเทใส่แก้ว นี่นะครับผมพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ นี่แหละครับและคืออันนี้ก็คือผักเป็ดที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานแล้วนะครับผม นี่ครับผักเป็ดที่เราปั่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับข้างในก็จะมีส่วนผสมขององุ่นขาวนะครับมีน้ำผึ้งนะครับมีเกลือนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีมะนาวหวานนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ผลไม้อย่างอื่นแทนได้หมดทุกอย่างเลยแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับผมแต่หัวใจหลักของเครื่องดื่มแก้วนี้ก็คือผักเป็ดนะครับผักเป็ดญี่ปุ่นนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ อืม อืมอร่อยนะครับผม รสชาติมันก็จะมีความ เป็นใบผักนะครับผมแล้วก็ จะมีความเปรี้ยว ความหวานนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ความหอมของน้ำผึ้งนะครับผม และเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนนะครับผมมันมีส่วนผสมของเกลือมันก็จะตัดเลี่ยนทำให้เราดื่มได้ง่ายขึ้นนะครับ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับถ้าใครไม่ชอบรส เปรี้ยวก็หาหวานใส่นะครับน้ำผึ้งนะครับความหวานจากน้ำผึ้งดีที่สุดนะครับผม หรือถ้าใครเพื่อสุขภาพหน่อยนะครับผมก็ เป็นผลไม้ตัวอื่นแทนได้ผมแนะนำ ถ้าจะเข้าได้ดีที่สุดก็คือก็จะเป็นแอปเปิลเขียวนะครับแล้วก็สับปะรดนะครับเพื่อนๆลองทำดูนะ อืม เหลืออีกนิดนึงอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแบบว่า แนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่อยากทานให้แบบมันมีเศษผักหรือเป็นกากผักนะครับผม หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วให้ใส่ตัวกรองนะครับกรองเอาแต่น้ำมาดื่มก็ได้เช่นเดียวกันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมหมด อร่อยแซ่บ เมนูนี้ถือว่าผ่านนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานผักนะครับแล้วก็อยากกินแบบ ดีท็อกลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ลดอาการท้องผูกนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลย อย่างที่แจ้งเลยนะครับสูตรไม่มีตายตัวนะครับเพื่อนๆจะใช้ผลไม้ตรงไหนก็ได้นะครับผมจะใช้ความหวานของอะไรแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่าลืมตัดเกลือนิดนึงนะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรน้ำเป็ดที่ผม นำเสนอในวันนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่แจ้งเลยสูตรไม่มีการตายตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพื่อนๆสามารถใช้ผลไม้ชนิดใดก็ได้นะครับจะเติมเปรี้ยวเติมหวานแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนเลยนะครับผมแต่ตัวเอกที่ใช้ก็คือผักเป็ดญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามภาษา Channel Lifestyle ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ